นะครับวันนี้มาสวนปาล์ม ที่ เขานุ้ยนะครับหลังโรงเรียนบ้านไสไทย วันนี้มีกำหนดครบแทง ให้คนงานมากัน แทงปาล์มกัน เดือนมีนา นะครับฤดูแล้ง โอ้โหกวาดหมดเลย อย่างนี้เป็นการใช้รถนะฮะ ก็จะใช้รถแล้วก็มีการตัดหญ้าลักษณะการตัดหญ้าตัดแบบนี้ ก็คือกวาด ตัดหญ้าเตียนเลยเตียนโล่งเตียนโคน อันนี้ต้องใช้รถ สะอาดเลย ปาล์มนี้ก็อายุน่าจะสักประมาณดูจากความสูงของต้นแล้วก็20 กว่าปีแน่นอน มีประมาณนั้นแหละประมาณเกือบ20 ปีได้มั้งเนี่ย คิดว่าเพราะว่า ความสูงของเขา ค่อนข้างที่จะสูงมากแล้ว พอดีพื้นที่ตรงนี้มันติดภูเขาด้วยติดภูเขาเนี่ยที่มองเห็นคอตั้งบ่านี่คือภูเขาหินปูน จริงๆมันร่มรื่นนะจริงๆแล้วเนี่ย สวนปาล์มนี่ถ้าเกิดว่าจะปลูกบ้านอยู่นี่ ตัดออกบางส่วนเว้นไว้บางส่วนก็จะสวยมาก เงียบสงบเดี๋ยวมาดูภูเขาหินปูนกัน ตรงนี้ครับ ภูเขาหินปูน ตรงนี้อายุมันเยอะหน่อยแปลงนี้เพราะว่า ปลูกมาหลายปี แปลงตรงนู้นแปลงนู้นอายุน้อยกว่านี่ฮะ มุมนี้สวยมากเป็นภูเขาหินปูนเลยครับข้างบน จริงๆแล้วมันก็จะมีพื้นที่เหลือที่สามารถจะ มันเป็นซอกเข้าไปนะครับ ตัด ปาล์มเก็บผลผลิตปาล์มรอบที่แล้วนี่เราแจ็คพอตเจอฝูงลิง ไม่แน่ใจว่าเป็นลิงพันธุ์อะไรนะแต่ว่า ก็เยอะอยู่ประมาณ20กว่าตัว มันกระโดดลงมาอยู่ข้างล่างนี่เลยฮะมีทั้งตัวโตจ่าฝูงตัวเมีย แล้วก็ลิงเด็กลิงน้อยเกาะ ใต้ หน้าอกคุณแม่ เยอะเลย ก็ดูอยู่เฉยๆเพราะว่าเขาก็ลงมา ในระดับที่ ประมาณสัก10 เมตร จากข้างบนนะไม่รู้อยู่ยังไง แล้วก็แค่คล่องว่องไวมากๆ พื้นที่มันก็จะที่นี่ลักษณะของตำบลไสไทยก็จะมีภูเขาหินปูนล้อมรอบนะครับ คือ360องศาเลยครับ มีภูเขาแบบนี้หมด แล้วก็อาณาเขตที่ดินนี่ก็จะต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะเวลาเราออกโฉนดจากการถือครองที่ดินแบบนส3หรือว่านส3กนะฮะ หรือคือเริ่มจากสค1เนี่ยใบเอกสารสิทธิที่ดินครั้งแรกคือสค1แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นนส3จะเป็นกเป็นอะไรก็ว่าไป หลังจากนั้นก็ ที่มาสิ้นสุดที่หลักฐานเอกสารสิทธิ์ที่ ปัจจุบัน ที่สุดก็คือ โฉนด ทีนี้โฉนดเนี่ยพื้นที่ภูเขาแบบเนี้ย ที่จะมีเป็นเนี่ยติดภูเขาอย่างนี้เลยนะฮะทางราชการเวลาเราออกโฉนดแล้วเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่รังวัดเนี่ยเขาก็จะต้องมีการกันเขตพื้นที่ป่าเขาเรียกพื้นที่เขาไว้ด้วย ก็อย่างกรณีอย่างนี้มีปลูกปาล์มชิดภูเขานี้ก็จริงนะแต่ว่าเวลาเราออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยกลายเป็นว่า เขาจะต้องนับออกมาจากเขตชายเขาประมาณ ผมไม่แน่ใจ6 เมตรหรือ10 เมตรนะ ถึงจะออกเอกสารสิทธิ์ได้อย่าง แปลงแถวๆที่ติดภูเขานี่สมมติเราตอนตรงนี้เรามีอยู่ประมาณ19 ไร่อย่างเงี้ย ก็จะต้องมีการกันเขต จากภูเขาหินปูนที่เป็นหินอยู่เนี่ยออกมาในพื้นที่เนี่ยฮะ ก็คือออกโฉนดได้แค่15 ไร่ ก็กลายเป็นว่าจริงๆแล้วสวนปาล์มมีพื้นที่ติดชายเขาชายขอบเขาอยู่ที่ประมาณ19 ไร่เองก็จะออกโฉนดเอกสารสิทธิ์ที่ดิน ถือครองเนี่ยได้ใน แค่15 ไร่แค่นั้นเอง แต่ถ้าสมมติว่ามีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันเนี่ยคนที่เข้ามาซื้อเนี่ยเขาก็จะซื้อได้ ในราคาคำนวณต่อไร่แค่15 ไร่ตามโฉนดแต่เขาจะได้พื้นที่สวนพื้นที่เต็มคือ19 ไร่ เพราะมันต้องการเขตภูเขานี่อย่างที่เห็นนะที่เห็นเป็นราวป่าอยู่นี่ไม่ใช่นะครับลึกลงไปก็เป็นเจอหินทั้งนั้น เพราะว่าภูเขาสูง อันนี้ก็ให้คนงานกรีด คนงาน แทงปาล์มอยู่ ช่วงนี้ปาล์มราคาดี รอบที่แล้วนี่ขาย7 บาท 70 สตางค์ 5-6 ตันนี้ก็ เป็นเรื่องเลย มีอยู่ครั้งหนึ่ง ก็ตามข่าวนะครับ ก็คือ ไม่รู้ทำไมกระบี่วันนั้นมันราคาน้ำมันปาล์มราคาปาล์มดิบเนี่ย มันลดไป2 บาทจากที่อื่นก็ขายกัน7 บาท เราก็ตัดพอดี5 ตัน ได้5 บาทกว่าก็งงเลย แต่ตัดไปแล้วก็ต้องขายครับเพราะว่า มันก็เป็นอย่างนี้จะไปไหน แต่ถ้าได้7 บาทมันก็โอ้โหคูณ5เข้าไป7 บาทก็คือ กิโลละ7 บาท1 ตันนี่ก็ 1,000 กิโลก็ตกตันละ 7,000 ตอนนั้นมัน7 บาท 70 สตางค์ก็ 7,700 คูณ5เข้าไป แต่กลายเป็นว่าอ้าวมาขายกลายเป็นเหลือ5 บาทกว่าโอ้โหมันหายไปพอสมควร บ่นไปงั้น โอเคครับ ดูบริเวณอาณาเขตรอบๆ